ที่รัก ทำอะไรอยู่คะ
คุณกลับมาแล้วเหรอ ผมกำลังเปลี่ยนโซ่ให้ลูกค้าอยู่เนี่ย ลูกค้ารีบมาเอาวันนี้อ่ะ คุณช่วยหยิบประแจตรงนั้นให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมือฉันเลอะ อ๋อคุณคะ นี่ค่ะ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ สวยไหมคะ กระเป๋าใบเนี้ยฉันชอบมากเลยนะ คุณพาฉันไปซื้อหน่อยได้ไหม
ไปซื้อตอนนี้เหรอ น่าจะยังไม่ได้อ่ะ งานผมยังไม่เสร็จเลย คุณมาช่วยผมไหม จะได้เสร็จไวๆ แล้วเดี๋ยวออกไปซื้อกัน
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบทำงานแบบนี้ คุณอ่ะเป็นแบบนี้ตลอดเลย เวลาฉันขอซื้ออะไรให้อ่ะคุณก็ไม่ซื้อ ชอบอ้างนู่นอ้างนี่เดี๋ยวก็งานไม่เสร็จเดี๋ยวก็ไม่ว่าง
คุณจะไปไหนน่ะ อย่าโกรธผมสิ งอนตลอดเลย
บอส
อ้าวแม็ก
อืม เป็นไงวะ เรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยดี ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเนี่ย 3-4 เดือนก็เปลี่ยนทีแล้วกันนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็ดับอีก
อืม เท่าไหร่วะ
200เพื่อน
ที่รัก พอดีฉันทำข้าวกลางวันมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะบอส ไม่ต้องทอน
โอ้ คุณนี่ ใจดีจังเลยนะคะ ไม่เหมือนแฟนฉัน
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยไร้สาระ
เอาหน้าเอาหน้า ผู้หญิงก็งี้แหละ มีงอนมีนอยบ้าง ปกติ อีกอย่าง แฟนแกก็ออกจะสวย คนนี้อิจฉาจริงๆ
เรื่องเยอะสิไม่ว่า
เออ งั้นกูไปก่อนนะ แจ
อ่ะ นี่ ค่อยๆขับนะ
อืม
คุณคะ เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อนนะคะ
แต่คุณเพิ่งเข้ามานี่
พอดีฉันมีนัดทานข้าวกับเพื่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ
ที่รัก นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าที่รัก ที่ฉันมาเนี่ย เพราะตอนเนี้ย ฉันเจอคนที่ให้ฉันมากกว่า และตอนที่ฉันอยู่กับเขาอ่ะ ฉันก็มีความสุขมาก
เดี๋ยว คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ นี่คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าผมจะแย่งแฟนบอสมัน ผมไม่ต่ำขนาดนั้นหรอก
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
บอส กูเตือนมึงแล้วใช่ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้ คบไม่ได้ มึงก็ไม่เชื่อกู เลิกไปเถอะ กูไปละ
นี่ คุณจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ได้สิ
ที่รัก ฉันขอโทษนะคะ เมื่อกี้ ฉันล้อเล่น
คุณอย่ามาใกล้ตัวผม ตัวผมทั้งสกปรก มือก็เปื้อนไปหมด วันนี้คุณมาบอกเลิกผมใช่ไหม ผมรับรู้แล้วนะ คุณมาทางไหนอะเชิญคุณออกไปทางนั้นเลย
ที่รักคะ ทำไม คุณพูดห่างเหินจังเลยอะคะ
ประตูอยู่ทางนั้น เชิญคุณออกไปเลย